สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแนวทางและก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะมาพบกับแนวทางหวยฮานอยจ้าสำหรับฮานอยนี่คือแอดจอยลงให้2สูตรจะคือมัดรวมกับเม็ดเดียวสำหรับคลิปนี้ก็คือเป็นฮานอยสูตรเม็ดเดียวจ้า งวดประจำของวันที่3เดือน6จะ2567เดือนมิถุนายนเนาะจะกลับมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าเมื่อนี้วันที่3เป็นวันจันทร์มีเล่าพัฒนาให้ด้วยจ้า ผลฮานอยเม็ดเดียวของมื้อวานวันที่2สำหรับฮานอยเม็ดเดียววันที่2เมื่อวานแอดจอยให้ไปที่เด่น9วิ่งลูดจ้าจับให้แค่8คู่จ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวตัดออกไป2คู่ ผลเฉพาะกิจ731ผ่านไป2ตัวล่างเฉพาะกิจคือ90มาตรงๆตัวเน้นเต็มๆเด่น9วิ่งลูด9มา เปิดมารอบแรกคือปังเลยตรงๆตัวเน้น สำหรับรอบพิเศษ455ล่าง40ผ่านไปสำหรับรอบปกติจะบน070ผ่านไป2ตัวล่าง94 94เมื่อนี้แอดจอยตัด94ออกมา94ค่ะเบิ้งค่ะพี่น้องจะหู้คัก ตัดตัวใดออกมาตัวนั้นเลยจ้ะเข้าเด่น9วิ่งรูด9จากซ้ายวิ่งซ้ายรูดของเฮานำเก่าไปวิ่งไปรูดตรงๆเลยจ้ะเด้อ94สำหรับรอบ VIP จ้า807 07กับ2เด้ง3เด้งกันเลยทีเดียว2ตัวล่าง VIP 94ตัวเดิมบริจับให้นี่คือมา2เด้ง3เด้งกันเลยทีเดียวเด่น9วิ่งรูด9มาสายวิ่งสายรูดของเฮามันนี่ถือว่าปัง94 94 90แอดจอยจับคู่เข่ารอบเฉพาะกิจรอบเดียวสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะ อันนี้คือผลฮานอยเม็ดเดียวของมือว่านตามนี่เลยจ้าสำหรับเม็ดเดียวนี้สิเรียกว่า เน้นซ้ายวิ่งรูดก็ว่าได้เนาะจ้ะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะจ้ะแอดจอยจับให้แค่8คู่พอจะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวบอกขอจับคู่ให้หลายเนาะจ้ะให้เด่นตัวเดียวแก่นไปเลยจ้ะ สำหรับมื้อนี้รุ่นกันต่อจ้ะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวก่อนสิไปรับชมขอฝากคำเตือนไว้นิดหนึ่งจากแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบจังใดก็จังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณมีเข้าแล้วก็มีหลุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับวันนี้เด่นไปที่4วิ่งรูดโอ้โหเมื่อวาน49 49 จับคู่ 40 41 42 43 45จ้ะ 40 41 42 43 45เบิ่งออกอยู่เนาะ เลข5 46 47ตามด้วย48สำหรับสูตรเม็ดเดียวนี่คือเด่นตัวเดียวจับให้8คู่จ้าตัดออกไป2สำหรับ ตัวเน้นจ้าสำหรับตัวเน้นนี่คือแอดจอยเน้นให้แค่4คู่พอจ้า45ตัวเน้น45กับ46ตามด้วย42 43ฮานอยเม็ดเดียวนี่ก็คือลากยาว4น้อยเฉพาะกิจถึง VIP เลย หรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในรอบใดก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้ มาปังๆละกันนอกจากมาขอให้มาตัวเน้นตัวจ้อละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า